ครับเดี๋ยววันนี้เราว่างๆนะฮะจะมาจะมาเล่นเกมนิยมเล่นนะฮะ เป็นเกม FreeFire นะที่เขาชอบนิยมเล่นกันนะเดี๋ยวเราเราวันนี้เราจะลองมาเล่นดูว่าจะเป็นยังไงฮะ วัน วันนี้มา cast เกมบ้างฮะลองดูฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ ทีมเลยฮะทีมเลยฮะ ทีมฮะ เราใช้ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันนะฮะ รอแป๊บนึงนะครับ มาฮะเดี๋ยวเรา เราลองมาเล่นให้ชมกันฮะเกม FreeFire ที่เป็นเกมยอดนิยมกำลังฮิตอยู่ตอนนี้ฮะ เดี๋ยวรอเขาพาเรากระโดดฮะ มีทีมเรามีสี่คนนะ มากับมิวน้อยฮะมิวน้อยนะตุ๊กตาหมาน่ารักนะฮะ
อยากยิง
น่ะ
เดี๋ยวเขายิงค่ะ ยิงเขา
ก่อนอื่นเราต้องลงไปหาปืนก่อนนะครับ หาปืนหากระสุนหาชุดเกราะนะฮะ
เฮ้ยไว้บ่ ไว้เดี๋ยวยิงได้
เอ้าจะบ่มีปืนซ้ำ ป้ายคนมาได้ค่ะ
โดนยิงเพื่อนเราโดนยิงไปคนหนึ่งแล้วฮะ
ใช่
เดี๋ยวเรา
เฮ้ยบนตั้งหนาคน
เรายังไม่ได้ปืนเลยลงมาละ
โอ้ปืนอันนี้
ลงจากเครื่องบินมาเราต้องไปหาปืนหาชุดเกราะนะฮะต้องหาให้ทันนะยิ่งหาเร็วยิ่งได้เปรียบนะ ผมลงมายังไม่ได้ชุดเกราะชุดปืนเลย <laughs> ทีมเราตายหมดเลยจะตายหมดแล้ว
ไม่ยังแท้ๆ
หายากมากเลย
เฮ้ย
แทบไม่มีปืนเลยฮะดู
มีตัวหนึ่งนะ
ปืนอยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอเลยฮะเนี่ย
ยิงมันบ่ได้
สามสี่บ่
นี่เจอแล้วฮะ
ไปหาปืนก่อน
เก็บปืนก่อนนะครับผม
ท่านละแดงก็เด้อ
คนบ่ทันได้คนเดียวเอง
ยังก็บ่ได้นะนี่
เรียนโดดแดะแนวนั้น
เพื่อนเราโดนยิงตายไปคนนะฮะ
มันอยู่ไสวะ
เราต้องไป ซุ่มดูก่อนว่ามันอยู่ไหนนู่นฮะ
ตั้งข้างนี้
อยู่นู่นฮะ วิ่งไปไกลเลยนะ
เกือบแค่ยิง ใช้ละปืนเสียมัน
อ่า ตายแล้วฮะ <laughs> ซูมระยะไกล
เรียกปืนนะ ยิงแล้วไหม
ใช่ นี่เด้
ผมก็เพิ่งหัดเล่นนะ Free Fire เล่นไม่เป็นนะฮะ วันนี้ว่างๆมาลองเล่นให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ เห็นเขาเป็นเกมที่ยอดนิยมมากนะวันนี้ก็มาขอ
เจ็บ
cast เกมวันวันหนึ่งฮะ ขอเวลามา cast เกมนะฮะ
โอ้แล้วมันจะแน่น
สุทีจะเป็นขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวนะฮะ ช่องผมนะฮะ
กล่องนั่นปืนนะ
จะ cast เกมให้ดูนะว่าวันนี้เกมเนี้ยที่เขานิยมกันมันเป็นยังไงนะ
บ่มี
เล่นยากไหม จะลองดูนะฮะ
เดี๋ยวจะยิงเอ้าวิ่งก่อนครับ
ไปไหนวะ เฮ้ย โดนแล้ว
เฮ้ย
โอ้ เราเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
จะคือว่าเอาอยู่นะกองศพ
เล่นเกมใหม่ๆ เก็บอาวุธนะฮะ ฆ่ามันเสร็จเราต้องเก็บอาวุธนะฮะ เก็บอาวุธ หาเก็บเรื่อยๆครับ มันจะอัพ อัพปืนอัตโนมัติแล้วก็อัพชุดเกราะเรื่อยๆนะ เก็บเรื่อยๆยิ่งเก็บ
ตอนนั้นดิ
เจออาวุธดีๆเรายิ่งแข็งแกร่งนะ ถ้ามีอะไรตกของมันจะมีอาวุธตกมาจากท้องฟ้าต้องวิ่งไปเก็บนะ
ไปห้องน้ำ
ถ้าเราวิ่งไปเราเจอศัตรูเยอะกว่า
ห้องน้ำตกลง
เราต้องคอยระวังนะ
ไปหาปืนใหม่ก่อน
นี่ผมเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะ เล่น เล่นไม่ ไม่นานก็เพิ่งหัดเล่นได้สองวันนะ เกม Free Fire นะฮะ เกมที่นิยมนะ นิยมในพวกหมู่วัยรุ่นนะ ก็เลยมาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ผมตอนนี้ผมยังไม่เจอชุดเกราะเลยนะครับ ไม่รู้ชุดเกราะอยู่ไหนนะ
บ่อึดปืนน่ะ
ผมฆ่าได้แค่สองคนนะตอนนี้นะ เล่นมือใหม่นะ มือใหม่หัดเล่น
บ่บ่ทันได้ยาซ้ำ
เรียยาเนี่ยเอาแล้วนะ เสียเอาเลย
ใช่
นี่นำนี้โอ้เดี๋ยว เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มกัน รอแป๊บ
เล่น ถ้าเล่นบ่อยๆก็จะชินว่าเก่งขึ้นนะผมว่าผมเพิ่งเล่นก็รู้สึกว่า
มาในวงนี้
เวลาตายมันตายง่ายเหมือนกันนะ
อุ้ย
เหมือนสมจริงอ่ะ เข้าใจปะ เกมมันเหมือนสมจริงอ่ะ โดนยิงนัดสองนัดก็ตายแล้ว
เอ้านั่นดิโคตร
ใจเลย
ช่วยคนนี้ เจ็บ
คือตอนนี้เราพยายามหาชุดเกราะนะ
นี่
หากระสุนให้เยอะๆ หาปืนให้เยอะนะ
เอาเลยไม่ยานะ เอาเลยวะ
อืม
ไอ้ตรงนี้จะเป็นโดรนนะ โดรน โดรน ที่มันลอยอยู่ท้องฟ้าอยู่ไหนวะ ยิงมันทิ้งก็ได้นะฮะ
เรื่องมันก็มีตัว
เพราะว่าบางทีโดรนมาจับเรา เขาอาจจะรู้พิกัดเราก็ได้ หรือเปล่าประมาณนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ
จะฝากไปเด้อ ที่เปิดหนังอยู่
เจอแล้วศัตรูอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
เปิดหนังลงช่องเสร็จ
เนี่ยโดนแล้ว
เอา
ไปช่วยเพื่อนหน่อย
โอ้ ตายห่า
ตายไปอีก
ตอนนี้ก็เหลือเพื่อนเราอยู่สองคนนะ ดูมันเล่นนะ
เหลือแต่เราสองคน ขึ้นไปบนปะ
ฮัลโหล มีใครได้ยินไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง เปลี่ยนปืน
เดี๋ยวผมลองออกเล่นใหม่อีกรอบนะ ออกเลยแล้วกันนะ เพราะเราตายแล้วล่ะ ดูดูเพื่อนเราเล่นก็ไม่ไม่สนุกอะ เราต้องเล่นเองอะ
เปลี่ยนปืนก่อน
เราต้องเลือกเล่นหมดทีมสนุกนะ ถ้าเล่นไม่เก่งก็เล่นเดี่ยวใช้เดี่ยวก็ได้นะ มันจะมีเลือกคู่โซโล่ทีมนะฮะ เราเลือกทีมไปเลยครับ เล่นทีมเล่นกับเพื่อนๆออนไลน์นะฮะ เราเข้าไป รอแป๊บหนึ่งฮะ มันกำลังค้นหาเพื่อนนะฮะ แล้วมันจะเข้ามาหน้านี้เป็นการ warm step นะฮะ warm step
ถอยทำไม
step warm step ให้พร้อมมาก่อนเข้าไปเล่นนะฮะ คือกระโดดหมอบกด ให้พร้อมนะฮะ แล้วเราเข้าไปฮะ มาฮะกระโดดเลยฮะ
ยังไม่ได้กดอาร่าเลย
พยายามกระโดดให้เจอหมู่บ้านนะ จะได้มีปืนเยอะๆนะ เพราะว่าบางทีกระโดดกระโดดตรงแม่น้ำเนี่ยมันต้องว่ายน้ำมาหาปืนอีก เนี่ยเพื่อนเรามีสี่คนนะ ออนไลน์อยู่นะ ผมตัวสีขาวนะฮะ หาปืนให้ได้เยอะๆนะฮะ
อืม
มาถึงมันก็ยิงกันเลย
โอ้
เราต้องหลบก่อนฮะ มันมาถึงมันยิงกันเลยนะ
กูยังไม่ได้ฆ่าเพื่อนมึงเลยนะ
ตายแล้วหนึ่งฮะ เพื่อนเราโดนตายไปหนึ่งแล้วฮะ
มึงยิงกูได้ไง
เรายังมาหาชุดเกราะไม่ได้เลยนะฮะ
อยู่บนบ้านน้อง
การเล่นเกมว่าต้องเล่นเรื่อยๆ up up level นะถึงจะเก่งขึ้นนะ เราต้องเล่นบ่อยๆอ่ะบางทีเราต้องหาอาวุธเยอะๆเก็บชุดเกราะเยอะมันจะ up skill ขึ้นไปอีกมันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นได้นะฮะ
ไหวนะ
เนี่ยเราพยายามเก็บเก็บปืนเยอะๆนะฮะ
ไหวก็สู้ดิ
ผมก็เล่นไม่เก่งหรอกฮะก็เพิ่งหัดเล่นเนี่ย ก็ แต่พยายามจะเก็บเก็บของให้ได้เยอะที่สุดนะพวก
มันมาแล้ว
ชุดเกราะอะไรเงี้ย ยิงกันยิงกันสนั่นเลยฮะคลิปนี้
ช่วยหน่อย ไม่ต้องมาช่วยเลย ไปตาย
เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนนะฮะ ช่วยเพื่อนนะฮะ
ไหวไหวมันไหวอ่ะ
พยายามเก็บอาวุธให้ได้เยอะๆนะอาวุธที่อัพปืนเรานะ ถึงจะแข็งแกร่งมีชุดเกราะเยอะเรายิ่งเก่งขึ้นนะ
อยู่ข้างหลังไหมตัวหนึ่ง
ถ้าเราไม่เก็บเลยเราก็จะโดนยิงทีเดียวก็ตายแล้วนะผมว่าเกมนี้เป็นอย่างนี้นะ พยายามเอาชีวิตรอดนะฆ่าให้ได้เยอะที่สุดนะฆ่าศัตรูได้เยอะที่สุด ตอนนี้ผมกำลังหาชุดเกราะอยู่นะ เพราะว่าชุดเกราะจะอยู่ในบ้านนะในบ้านนะ ไปไหนหมดวะชุดเกราะชุดเกราะไม่มี โอ้มีแต่ปืนนะ ปืนก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ จุดกระสุนก่อนนะฮะเตรียมพร้อมนะเดี๋ยวรถเขามาแล้วบรรจุกระสุนไม่ได้นะฮะ พยายาม พยายามอย่าเดินกลางแจ้งบ่อยนะฮะเดี๋ยวโดนซุ่มยิงนะ เราต้องพยายาม หาที่กำบังนะ วันนี้มาขอเป็นนักแคสเกมก่อนนะ เกม Free Fire เป็นเกมยอดนิยมนะผมก็ไม่เคยได้เล่นหรอกก็ลองเล่นดูนะ มันก็สนุกดีนะฮะเล่นเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นมีเพื่อนเข้ามาเล่นนะ ได้รู้จักกันนะฮะ มันทำให้เรา ปลดปล่อยอารมณ์นะฮะ <laughs> แก้เบื่อแก้เซ็งนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ช่องผมมันมอเตอร์ไบค์ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยววันนี้มา cast เกมว่างๆก่อนนะ
อะไร
นี่ นี่ มันไม่มีชุดเกราะเลยว่ะ
หลับก็หลับไปดิ
เนี่ยผมกำลังหาชุดเกราะอยู่หาไม่เจอจริงๆนะ
ไม่ได้เล่นคนเดียว
ชุดเกราะมันไปไหนวะ มีแต่ปืนนะ หาตามบ้านนะเผื่อเจอชุดเกราะ ต้องเล่นบ่อยๆแล้วเลเวลจะเพิ่มขึ้นนะฮะ skill จะเพิ่มขึ้นนะฮะ ทิ้งอาวุธตรงนี้ฮะใส่กระเป๋าเข้าไปที่กระเป๋าอาวุธที่ไหนไม่สำคัญก็ทิ้งได้มันจะหนักกระเป๋ามีดไม่เอาก็ทิ้งไปนะฮะ ศัตรูต้องฆ่าตอนนี้เหลือยี่สิบสี่คนนะฮะ นี่ผมวิ่งมากลางแจ้งเลยฮะก็เสียวเสียวโดนโดนโดนส่องอยู่เหมือนกันฮะ กลางแจ้งเลยนะฮะ เครื่องบินกำลังมา มันไม่มีอาวุธเลยฮะพวกชุดเกราะก็ไม่ค่อยมีฮะด่านนี้ไม่ไม่ค่อยมีของเลยฮะ
เห็นคนไหม
นี่ไงเจอแล้วชุดเกราะ ชุดเกราะใส่ได้ป่าวะเอานะ สมใส่ยังใส่ไม่ได้นะฮะชุดเกราะนี้ เพราะเรายังยังใส่ไม่ได้นะฮะเรา เราต้องไปหานะฮะหาหาให้มัน อันนี้ใส่ไม่ได้ฮะเพราะว่าบางทีบางอันก็ใส่ไม่ได้นะเป็นบางอันนะ นี่เพื่อนเราไปอยู่บนสะพานแล้วสองคนนะสองคน เดี๋ยวเราตามเพื่อนไปดีกว่า เกมนี้เป็นคนนิยมเยอะคนเล่นเยอะมากเลยพี่วัยรุ่นวัยรุ่นเด็กๆนี่เล่นเยอะแยะไปหมด ผมก็เลยอยากลองเล่นดูมั่งนะมันเป็นยังไงว่าพอมาเล่นดูก็รู้สึกว่ามันมันก็สนุกนะ มันเข้าไปออนไลน์เล่นกับเพื่อนๆได้นะฮะ อย่าพยายามหนีพยายามหนีหมอกนะหมอก
ไม่ตั้งใจเล่น
หมอกสีดำเนี่ยที่มันวิ่งมาอย่าเข้าไปหาหมอกนะฮะทางหลังผมจะเป็นสีดำอะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้เลือดเราลดได้นะฮะ
ไปหาเพื่อนไป
เดี๋ยวผมพยายามไปหาเพื่อนก่อนนะฮะเพื่อนอยู่ข้างหน้านู่น อยู่คนเดียวตายหาแน่ๆเราต้อง รวมกลุ่มกันไว้นะฮะ นี่ของ เก็บไม่ได้ก็แสดงว่าของมันมันมันเข้าอาวุธเราบางทีของเราเต็มไง ถ้าบางทีเก็บแล้วมันขึ้นอ่ะ มันขึ้นอ่ะแสดงว่ามันอัพอาวุธเราต่อนะ เราพยายามดูของเรื่อยๆ
ทำอะไรเนี่ย
โดนยิงแล้วเพื่อนเรา เราต้องมาช่วยเขานะทันป่ะไม่รู้ เอาละ
ทะลึ่ง
อยู่ตรงไหนวะ
ทะลึ่ง ปั๊มเลือด
อยู่ข้างหน้านะฮะ
ปั๊มเลือด
พยายามอย่าวิ่งนี่ไงโดนส่องอีกแล้วเป็น
พี่
sniper นะฮะสงสัย ส่องมาฝั่งนู้นนะฮะ
เล่นอะไรเนี่ย
เราพยายามอย่าไปวิ่งตรงๆนะ ต้องต้องพยายามอ้อมนะอ้อมไปหน่อย ดูแล้วว่าเพื่อนเราโดนยิงยิง sniper สองคนแล้ว
เออทะลึ่งชิบหาย
มันมี sniper นะฮะ เราก็เล่นไม่เก่งหรอกก็เพิ่งเล่นนะ เราต้องเราต้องลองดู มันอยู่ตรงไหนไม่รู้ผมต้องอ้อมอ้อมไปข้างหลังนะฮะ
ไม่ต้องไปสั่งเขาเลย
เดี๋ยวผมต้องอ้อมไปข้างหลังนะฮะ เพราะว่าเห็นเพื่อนเดิน sniper อยู่ข้างหน้านะฮะแต่ผมต้องอ้อมไปข้างหลังไปดักยิงข้างหลังนะ อันนี้มันคืออะไรผมก็ไม่แน่ใจลองกดใช้ดูนะเพราะว่าผม เอามาแล้วหมอกมาแล้วอะต้องหนีหมอกนะฮะอย่าอย่าไปใกล้หมอกเลือดจะลดนะฮะ พยายามหนีออกจากหมอกนะฮะ เราพยายามหนีออกจากหมอกนะฮะหมอกมันไล่มานะฮะ
คุณง่วงคุณก็นอนไปเลยครับ
เหลือคนเดียวเหลือเราคนเดียวตายหาหมดแล้วฮะ ตอนนี้ก็เหลือเราคนเดียวแล้วฮะ เราต้องพยายามเอาชนะนะฮะเอาตัวรอดแล้วก็ชนะนะฮะ จะมีรถด้วยนะ คือสิ่งที่ต้องการคือตอนนี้เราต้องอัพปืนให้แข็งแกร่งนะฮะเอาไว้สู้กับมันนะฮะ ถ้าอยู่นานหมอกก็ไล่เราจนจนจนมุมนะหมอกพยายามอย่าอย่าอยู่นานนะต้องฆ่าให้มันตายให้หมดนะฮะ ตอนนี้เราฆ่าได้คนเดียว <laughs> เพื่อนเราตายหมดแล้วนะ ยังเหลืออีกสิบสามคนนะที่จะต้องสังหารนะ วิ่งต่อไป
พี่ขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
วิ่งต่อไปนะฮะ วิ่งป่าล่า
โหครับ
เบอร์สองเขาตายแล้ว
ได้ขอเล่นด้วยคนได้ไหมครับ
เหลือคนเดียวฮะโหแสดงว่าเราเก่ง เราเก่งแล้ว หัดเล่น
จบเกมนี้เหรอ
หัดเล่นครั้งแรกนะเนี่ย เหลือคนสุดท้ายด้วย
โอเค
เดี๋ยวผมต้องเก็บอาวุธก่อนนะ มันไม่มีไอชุดเกราะเลยนะฮะ อย่างนี้เราก็แย่เหมือนกันนะ อยู่คนเดียวด้วย ไม่รู้ว่าบอกมันไล่พวกมันมายังไง ฆ่าแล้วเราก็ต้องอัพอาวุธนะฮะ อาวุธไหนไม่ใช้ทิ้งก่อนนะมันหนักฮะ เหลือคนเดียวจริงๆนะเพื่อนตายหมดแล้วฮะสามคนฮะผมเหลือคนเดียวนะฮะมือใหม่หัดเล่น FreeFire นะ วิ่งไม่เร็วตัวเราก็ช้านะของก็เยอะ <laughs> พยายามเจอ ตายห่า <laughs> โอ้จบ
เดี๋ยวผมเชิญไปนะ
โอเค
อืม